กลับมาติดตามชมกันต่อนะครับในช่วงที่สองนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของยูโรเครซี่ เป็นช่วงที่ผมมีความสุขมาก
ครับ
จะได้มาลุ้นว่าน้องแจ็คและของผมเนี่ยนะครับเอาอะไรมาให้ดู
อืม คือวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าแขกรับเชิญที่ผมเชิญมาในช่วงของ Euro Crazy เนี่ยเป็นผู้ที่เป็นบุคคลที่ต้องบอกว่าเหมือนกับความรู้ที่เขามีอยู่ในตัวเรื่องเรื่องที่ผมจะนำมานำเสนอเนี่ยนะมันมันเยอะมาก
อืม อ่าฮะ
แล้วเขาเป็นคนเก็บข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไว้กับตัวเขาเพียงคนเดียวเลย
ไม่สำคัญคือมันเกี่ยวข้องกับฟุตบอลยูโรไหมมันเกี่ยวข้องกับสิบหกชาติที่มาร่วมเตะกันไหม
เกี่ยวสิครับ
ฟาดแข้งกันไหม
ว่าไม่เกี่ยวผมจะผมจะเชิญมาทำแมวอะไรนะฮะ
แน่นอนนะ
โปรตุเกส
เออ
โปรตุเกส
อืม
นึกถึงโปรตุเกสนึกถึงอะไร
ชัดเจน
อ่ะไม่เป็นไร ไม่ต้องตอบไม่เป็นไร
โอ้ยนี่
ไม่เป็นไรถามไม่เฉยถามลอยๆ
ครับครับอืม
ไม่ต้องตอบก็ได้
โอเคครับ
ถามลอยๆ
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
โปรตุเกสก็ต้องนึกถึงฝอยทองไง
อ่าใช่สิ
ชอบกินไหม
อ่ากินมากไม่ได้เดี๋ยวความดันขึ้นเบาหวานขึ้น
โอ้ถ้าพี่จะตายพี่ไม่ตายด้วยเบาหวานหรอก
ตายด้วยอะไรครับ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นมะเร็งมะเร็งนะน่าจะเป็นมะเร็งอ่ะพี่ผมดูดูทรงละเออหรือจะเอาโรคอื่นไหมอ่ะ
ครับ
เอาโรคอื่นไหม
โอ้ช่วงนี้ก็หลายโรคอยู
เออแล้วข่ยันเที่ยวด้วย
ก็ไปกับคุณนะ
โถ่ ไอ้ด้วยกันที่ไหนแล้วเออกลับบ้านผมก็รีบนอน
เออ เข้าเรื่องเลยไหม
ได้ได้ได้ก็เดี๋ยวผมเชิญแขกรับเชิญเข้ามาเลยแล้วกันให้เขามาตอบคำถามเองว่าเรื่องของโปรตุเกสเรื่องของฝอยทองอะไรพวกนี้ทำไมมันถึงเกี่ยวข้องกันเพราะว่าเขาเป็นผู้มีความรู้เรื่องนี้จริงๆเรียนเชิญครับผู้มีความรู้เรื่องของโปรตุเกสครับผม
ครับ อ่า อื ม เชิญนะ เชิญครับมาเลย โอ้คุณแจ็ค
เป็นไงฮะ
นี่คุณเชิญคุณยายมาเลยเหรอ
อ้าวใช่สิฮะ นี่นี่นี่
โอ้คุณยายวัยรุ่นอยู่เลยอะ
อ่าชาวร็อกด้วยชาวร็อกนะฮะ
เอ้
อ่า
เอ้ โอ้ยปวดเหงือก
โอ้ยปวด
อ่
ใส่ฟันปลอมด้
เหงือกด้วย
า
วย
เออ
ครับครับ
คุณยายสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เออ
ครับ
คุณยายช่วยอย่าหันอย่าหันก้นให้กล้องได้ไหมฮะคุณ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว
อ่า
ยาย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวอ้ามาอย่างนี้
อ่า
อ่
อ่า
รอดมา
าคุณยายอาจจะไม่คุ้นเคยกับการออกกล้อง
ไม่คุ้นเพราะวันๆเนี่ยแกหมกมุ่นอยู่กับพวกเรื่องขนมขนมเรื่องอาหงอาหารอะไรอย่างงี้
ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ ทำหนม
อ
ไง
ส่งหลานเรียนอยู่ขายขนมส่งหลานเรียนอยู่
ืม
อืม
หลานไอ้หลานก็ไม่รักดีไปหาจ็อบพิเศษเพิ่ม
เหรอทำอะไรครับ
เนี่ยแถวรถไฟเนี่ยแถวรางรถไฟ
เอาล่ะ
เรียนเสร็จเที่ยงคืนมันก็ไป
อันนี้ผมไม่รับให้ไม่ส่งอะไรให้ยายนะครับ
โอ้
เฮ้ยขอบ้างเถอะ
ไม่ใช่คืนนี้เราไม่ได้เตรียมกันไงคือไม่ได้เล่นกันมาก่อนก็ไม่รู้จะรับยังไงเหมือนกัน
ใช่
แล้วเมื่อกี้ที่เตรียมกันอ่ะสามสี่อันไม่เล่นอ่ะไอ้ร้อยปีอ่ะรออยู่
เออนั่นดีเดี๋ยวสิเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเออ
นะ เอาเหรอ เราเล่นอันที่ไม่เตรียม <laughs> เราคือบางทีมันวันหนึ่งมันก็หลายเรื่องอะนะพี่ก็จำอะไรไม่ค่อยได้บางทีมันหลายเรื่องอ่ะพี่ก็มีเรื่องเครียดเหมือนกัน
อ่ะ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 โอ้ยเห็นอย่างเงี้ยร้อยปีแล้วนะ
เออ
อายุเหรอครับคุณยาย
ไม่ได้แปรงฟันมาร้อยปี
ฮะเชื่อผ้า คุณยายเอาเอาเรื่องจริงมาเล่นเลยเหรอเนี่ย
เชื่อป่ะโอ้ย
โอ้โห ขนาดอยู่ตรงนี้นะ
อือหือ
ยังมาแงะเลย
โพงจมูกอักเสบอะ
โอ้โห
อ่ะมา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 
อ่า
อ่ะคุณยายฮะจะมาเอายังไงฮะวันนี้มาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับโปรตุเกสฝอยทองฝอยทองนี่อะไรยังไงฮะมันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว ต้องเข้าเรื่องเลยดีกว่าเดี๋ยวครีเอทีฟมาเอามือวนๆอีกเออนั่น
อ่าจะ อ๋อคุณยายรู้ศัพท์เทคนิคด้วยนะ
น่าได้แล้ว
รู้รู้รู้
เออ
หลานมันสอนมาไอเด็กสมัยนี้ไม่อันผมจะพูดอะไร
แล้วเดี๋ยว จะจะถามว่าคุณยายชื่ออะไรครับ
อืม
อ๋อชื่อยายปริก
ยายปริก
ยายปริกยาย
อ
อ๋อ
ปริกื นะ
ม
ปลิกนี่นามสกุลอะไรฮะ
อะไรนะฮะ
วิเวกป่ะครับ
อ๋อคุณยายปริกวิเวก
คุณยายปลิกวิเวกคุณยายนามสกุลวิเวก
ปริกปริกไม่ใช่ปลีก
อ๋อปริกอ
อ่
อ๋อื
ม
า
อ่ะคุณยายเล่นของคุณยาย
อ่ะโอเค
เชิญฮะคุณยาย
ต่อเลยฮะ
ยัง
ครับ
อืม
อ่าโอเคไอเด็กสมัยนี้เดี๋ยวเข้าบทบาทกัน ปรับระบบหน้าปรับปรับระบบหน้า
อ๋อมีมีปรับด้วยอ๋อมีปรับหน้าด้วย อ่านะครับเร็วๆนะครับก่อนที่ผมจะเตะหน้าคุณนะครับนะฮะ
เอา
นี่คุณยาย
เอาละฮะ
เออเอาซ้ายก่อนไหมฮะคุณยายซ้ายก่อน
อ๋อประทานโทษ
อ่า
คุณยายคุยมา
อ่ะฝั่งซ้ายมาอ่าอันนี้อะไรฮะ
อ่า เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักขนมไทยหรอก
ครับนี่ขนม
ไอเราก็เห็นจะไปกินแต่ขนมฝรั่งขนมฝรั่ง
อ
อ๋อ
พวกขืนมปังครัวซองโดนัทอะไรอย่างนี้
ม
คุณยายก็เลยเอาขนมไทยๆมา
เออ
เอาขนมไทยมาให้
อะไรครับ
อ่าไม่บอกหรอก
อ้าวคุณคุณยายคุณยายนั่งดีๆหน่อยไหมฮะเอ
อ่า
อ๋อ
อ
โปรดิวเซอร์เสียงดังให้ดี
ครับ
ได้ยินได้ยินเล่นออกมาจากอินเตอร์คอมเลยอะ
เออเข้าเรื่องครับคุณยายโอนฮะ
อาหาร
อ่ากล้องอย่าเพิ่งตัดกว้างมานะ
เออ
อ่าครับ
ตัดแคบหน้าพิธีกรก่อนนะ
อืม
โอเคอ่า
อืม
รู้ด้วย
อ่าอ่าอ่านี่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 
เออ
โอ
นี่ขนมไทยที่ไหนนะฮะคุณยายนี่มัน
้
เอ้ย
คริสปี้ครีมนะฮะ
นี่มันขนมไทยโอ้ยเดี๋ยวตะคิว
ไทยยังไงอะฮะ
ขนมไทยยังไงอะ
ก็เห็นคนไทยต่อแถวซื้อโคมโคมเลย ไอเราก็นึกว่ายอดนิยมขนมไทยยอดนิยม
มันไม่ มันขนมเมืองนอกเขาอะครับ
เอายายไม่รู้ยายจบป
เออ
สี่ อ่านหนังสือออกที่ไหนเล่า
แต่ว่า คนไทยไปไปไปกินกันเยอะเฉยๆครับ
อ๋อ
ครับแค่นั้นเองครับคุณยายอ่ะเก็บเลยครับคุณยายฮะ
อืม อ่า
นะครับมาที่มุกเตรียมมุกต่อไปนะครับคุณยาย
ครับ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 
ครับ คุณก็อย่าพูดอย่างนั้นสิ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววาง
น้องก็ขาดความมั่นใจหมด
เดี๋ยววางดีๆก่อนเดี๋ยวหาว่าไทยอินอีกเอ
ครับ
อ่าโอ้มัน
อเอาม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 า
tie-in ตั้งแต่หยิบมาตรงนี้นะฮะ
ครับ เอาเรื่องขนมเนี่ยคุณยาย
อะเรื่องขนมดีกว่าเรื่องขนม
ครับ
อืม
ฝอยทองรู้จักไหมพูดถึงโปรตุเกส
อ่าครับ
รู้จักครับ
อ่า
ไหนฮะเอามาไหมฮะ
อืม
มีมาเหมือนกันมาเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จัก
อ่าอ่า ครับ อันนี้อะไรฮะโอ้ดู
น่ากำเลยกลัวคนเห็นกลัวคนเห็นก่อนหรือไม่ฮากำก่อนด้วยเออ
มุมกล้องช่วยหน่อยมุมกล้องช่วยหน่อย
โอ้เล่นด้วยครับมุมกล้องนิดหนึ่งฮะ
อ่ะยังไงฮะคุณยายฮะ
อะไรครับคุณยายมาเลยฮะ
อ่ะนี่ฝอยเงิน
อันนี้อะไรโอ้ขนมฝอยฝอยเงิน
ก่อนจะถึงฝอยทองต้องมีฝอยเงิน
ฝอยเงิน ตอนนี้ฝอยเงิน
เออ
อ่า
คุณยายจะบ้าเหรอครับเป็นฝอยขัดหม้อ
อ๋อแล้วครับ
เออ
เออเอาดีๆที่คุณยายเนี่ย
อ่า ล้อเล่นล้อเล่นอ่า
เป็นคนตลก
อ่าตลกอารมณ์ดีตลอด
ตลกตลกอารมณ์
อื
เวลานะครับ
ดี
ม
น่าจะตายเนี่ยสามขวบนะครับคุณยาย
มัน
เดี๋ยวไป
ตลกนี้
โอ้ยถ้าผมถ้าผมเก่งตั้งแต่สามขวบผม
เอาเข้าเรื่องเลยโปรตุเกสกับฝอยทองนี่มันยังไง
อ่าเข้าเรื่อง ฝอยทอง
เออ
มันมาจาก ทำไมถึงเรียกทีมชาติโปรตุเกสว่าฝอยทอง
ถ้าผมรู้ผมจะเชิญคุณยายมาทำไมฮะ
ใช่ครับ
ตอบเลยครับ
ผมก็ไม่รู้ผมมาถามพี่แจ็คนี่แหละครับ
เอ้ยบ้า
โอ้
คุณยายบอกเลย
คืออย่างนี้สมัยพระเจ้าอาสมัยสมเด็จพระเจ้านารายณ์มหาราชทรงติดต่อการค้ากับ
อ่า
อืม
ชาวโปรตุเกส
อืม
ช่วงยุคล่าอาณานิคมและช่วงนั้นเนี่ยจะมีแม่ครัวที่ชื่อดอย่ามารีกิมา
อ๋อ
เป็นหัวหน้าแม่ครัวในประเทศไทยเขาจึงเอาสูตรทำขนมของโปรตุเกสมาใช้กับเมืองไทยซึ่งขนมไทยสมัยนั้นมีส่วนผสมมีแค่กะทิกับน้ำตาล
อ่าฮะ
เขาเลยเอาไข่แดงขนมของโปรตุเกสมามาทำ
อืม อืม
นะฝอยทองจริงๆไม่ใช่ขนมโปรตุเกสนะ
ไม่ใช่ขนมไทยใช่ไหมฮะ
อ่าไม่ใช่ขนมไม่ใช่ขนมโปรตุเกสด้วย
เป็นขนมไทยแต่ว่าเหมือนกับแม่
อ้าว
ประยุกต์ประยุกต์
ครัวของ
อ๋อ
ใช่
โปรตุเกสประยุกต์ด้วยการเพิ่มไข่ไ
ประยุกต์
ไข่ไข่เป็ด
ข่ไข่เป็ดเข้าไป
ใช่เพราะไข่เป็ดเป็นส่วนผสมขนมของที่โปรตุเกส
อืม อ๋
อ่า
อ๋อ
อ
เป็นไทยประยุกต์
ถือว่าเป็นเป็นส่วนผสมประยุกต์กันระหว่างโปรตุเกสกับไทยว่างั้นเถอะ
ประยุกต์กัน ครับ
ใช่ครับเขาเลยเรียกทีมชาติโปรตุเกสว่าฝอยทอง
อืม นี
อ๋อ
มันมี
่
ชะนี้นี่เอง
เรื่องตั้งแต่สมเด็จพระเจ้า
ครับ
เอ
นารายณ์มหาราชอืม
อสมมติถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดนะครับฟังไม่เข้าใจกรอเทปกลับไปฟังใหม่นะครับ
ครับหรือ search Google ก็ได้ครับไม่ไม่ใช่
ก็น่าน่าจะง่ายกว่าครับอาจจะ Google ก็ก็ก็ดีครับ
ก็มาจากแม่ครัวที่ชื่อดอยามาริกิมาชาวโปรตุเกสนี่แหละครับ
อ๋อ
เป็นไงของผมเนี่ยข้อมูลผมผม
อ่า
เอ
อา
มีส่อดแทรกบางคือบางทีเนี่ยอาจจะดูเหมือนตลกเลอะเทอะ
อ เหมือนไม่มีอะไร
เหมือนไม่มีอะไรแต่สุดท้ายมีสอดแทรก
อ่าฮะ
อ่
ตลอด
แล้วฮะผมสนใจอีกขนมหนึ่งนะฮะอะไรขนมอะไรฮะ
า อ๋อ ขนมชั้น
อ้าวอ้าว
อ่ะยังไง
อ่ะ อ่ะ
อยากกินไหม
ไม่แล้วที่เมื่อกี้ที่พูดกันเปล่าเปล่าขนมเรา
เมื่อกี้เตรียมว่าไงอ่ะ ขนมเรา
ขนมนาย
ขนมนายแล้วนี่อะไรอ่ะ
ขนมเธอขนมฉัน
ไอเขาไม่รู้หรอกคนดูไม่รู้เมื่อกี้คนดูลุกลุกลุกไปห้องน้ำมา
คืออันที่เตรียมมันก็ไม่เล่นอันไหนไม่เตรียมมันก็งัดของมันเล่นของมันคนเดียว
คือตอนเนี้ยผมสองคนจับทางไม่ถูก
คือมันตลกแนวไหนวะเนี่ยเตรียมก็ไม่เอา
ลืมลืม
ก็ก็ทีหลังอย่าเอามาเยอะเอาวันละสองมุกพอ
อ๋อ
เออแล้วอันที่เตรียมก็ไม่เล่น
นี่คุณจบเหอะคุณสรุปเลยปิดเบรก
อ้าว
เดี๋ยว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 แป๊บ
นี้เลยป่ะ
อ่ะ
เดียวแป๊บเดียว
อ่ะ
อะไรกัน
ขอนิดเดียวไม่มุกไม่มุก
อ่ะ อ่ะ
เออ
ทองหยิบทองหยอดไปโปรตุเกสมีเหมือนกัน
เรามีเหมือนกันนะ
ครับ
จริงๆแต่ว่าเขาของเขาจะใหญ่กว่านี้
อ
ผมเคืยเจอ
อืม
ม
สารคดีที่เขาไปที่กรุงลิสบอนน่ะ
อ่า
อ๋อ
มันมันมีจริงๆแต่ว่า
เออ
ครับ
ไอ้แม่ครัวคนเนี้ยเอามาประดิษฐ์ใหม่
อ๋
ประยุกต์ใหม่
ใช่ใส่
อ
โอเค
ไข่เป็ดไปด้วย
อ่า
เป็นไง
อ่า
อ่าอ่า
ความรู้ครบถ้วนแล้วนะ
อ่า
ยูโรเครซี่ฮะไม่ไหวแล้วฮะ
ครับ
ขนม
อ่า
ผม
นายขนมเราขนมชั้นอ่าได้สบายใจละ
เออ ผมขอคุณยายปริกวิเวกไปพักผ่อนก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อกับยูโรคอร์เนอร์ครับ
ได้ครับ สักครู่เดียวครับ
โหลืมอ่ะ
ขอขอบคุณ รถจักรยานยนต์ฮอนด้า วัสลีนเมน โค้ก แบรนด์ซุปไก่ เครื่องดื่มตราช้าง รถยนต์เชฟโรเลตและสิงห์คอร์ปอเรชั่น